ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 10 อันดับอนิเมะที่เศร้าที่สุด อันดับที่ 10 Kanon เรื่องราวของไอซาวะยูอิจิ เด็กหนุ่มผู้ซึ่งมีเหตุผลบางอย่างในครอบครัวทำให้ต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองทางเหนือ เมืองในความทรงจำซึ่งเขาเคยแวะมาอาศัยอยู่ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลเพราะสาเหตุใดทำให้เขาไม่กลับมาที่นี่อีกเลยตลอดเวลา 7 ปี และความทรงจำเมื่อ 7 ปีของเขาก็เหมือนถูกปิดผนึกไว้ แต่การกลับมาในครั้งนี้ ความทรงจำในอดีตที่ถูกหิมะกลบฝังให้เลือนหายไปกำลังจะถูกเปิดเผย พร้อมด้วยคำสัญญาที่เคยให้ไว้และโชคชะตาก็ชักนำเขาให้มาพบกับเด็กสาวทั้ง 5 คนที่เขาเคยพบในเมืองแห่งนี้ อันดับที่ 9 Elfen Lied เป็นเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับไดโคเนียส มนุษย์กลายพันธุ์ที่มีเขาคล้ายหูแมวยื่นออกมาจากหัว และมีแขนที่เรียกว่าเวกเตอร์ ซึ่งไม่มีใครสามารถมองเห็นได้นอกจากไดโคเนียสด้วยกันเอง แขนนี้สามารถทะลุผ่านได้ทุกสิ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดการกลายพันธุ์นี้ได้อย่างไร อันดับที่ 8 Grave of the Fireflies เป็นเรื่องราวความรักระหว่างความสัมพันธ์ของสองพี่น้องที่อาศัยอยู่ในเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น เหตุการณ์เกิดระหว่างสงครามโลกครั้งที่2เซตะโยโกกาวะลูกชายคนแรกของนายพลทหารเรืออายุ 14 ปีกำลังขนเสบียงลงหลุม เพื่อมีอาหารเวลาสงครามสงบ และในเวลานั้นเครื่องบินกำลังบินผ่านมายังเมืองเพื่อปล่อยระเบิดครั้งรุนแรงกว่าที่ผ่านมา เซตะจึงให้แม่ของตนเองออกเดินทางไปยังหลุมหลบภัยก่อน เนื่องจากแม่เป็นโรคหัวใจ โดยเซตะและน้องสาวเซซึโกะอายุ 4 ขวบ จะตามไปทีหลัง ซึ่งระหว่างทางไปหลุมหลบภัยนั้น ระเบิดจากเครื่องบินของทหารอเมริกาก็ถูกทิ้งลงมาทำให้เซตะและเซซึโกะพลัดหลงกับแม่ของพวกเขาทำให้เซตะต้องพาน้องสาวไปหลบภัยอยู่หลังเนินถนนสูง เป็นกำแพงหินริมทะเล ซึ่งภายหลังพบว่าบ้านของพวกเขาถูกไฟไหม้ทั้งหมดทั้งหลัง และรอบๆบริเวณนั้นถูกทำลายทั้งหมด อันดับที่ 7 Your Lie in April อาริมะโคเซตอนอายุ 11 ปีนั้น เขาเคยมีทักษะการเล่นเปียโนที่ยอดเยี่ยม เป็นดาวรุ่งในวงการ จนนักดนตรีรุ่นเยาว์ต่างรู้จักชื่อของเขา แต่เมื่อครูสอนที่เป็นมารดาของเขาด่วนจากไปตั้งแต่เขายังเด็กทำให้เขาใจสลายจนสูญเสีย จนเกิดอาการประหลาดที่ไม่สามารถได้ยินเสียงของเปียโนได้อีก ทั้งที่หูได้ยินเสียงทั่วไปชัดเจนทำให้เขาต้องออกจากวงการและไม่แตะเปียโนอีกเลย 2 ปี และมองโลกทั้งใบกลายเป็นเพียงสีเดียว ปราศจากสีอื่นๆ ยังดีที่มีเพื่อนสนิทแบบซึบากิและวาทาริที่อยู่ข้างเขา จนกระทั่งวันหนึ่งโลกของเขาได้เปลี่ยนไปเมื่อสาวสวยร่าเริงที่เข้าได้กับทุกคน มิยาโซโนะคาโอริ นักไวโอลินหญิงที่ทำให้โลกของเขากลับมีสีสันขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทว่าเธอกำลังคบอยู่กับเพื่อนสนิทของเขา อันดับที่ 6 Samurai X Reflection แสดงเรื่องราวหลังจากเนื้อเรื่องหลักที่จบไปหลังจากนั้นประมาณ 10 กว่าปีได้ จะได้เห็นลูกของ Kenshin และตัวละครตอนโตของหลายๆคน และจะมีอดีตบางอย่างที่สำคัญย้อนให้รวมถึงเรื่องราวของน้องชายโทโมเอะที่กลับมาแก้แค้น Kenshin ด้วย ก็จะได้เห็นกันในภาคสุดท้ายนี้ เนื้อเรื่องจะสลับไปมาระหว่างคาโอรุฝันถึงอดีตของ Kenshin และก็เวลาปัจจุบันตอนที่ 2 นี้ เราก็จะได้เห็นน้องชายของโทโมเอะกับการแก้แค้นครั้งสุดท้าย อันดับที่ 5 5 cm per second เรื่องราวของการเดินทางระยะห่างและความแตกต่างของห้วงเวลา การก้าวเดินไปข้างหน้า และการจมอยู่กับความหลัง เนื้อหาถูกแบ่งเป็น 3 ตอน 3 ห้วงเวลาด้วยกัน เด็กชายและเด็กหญิงที่ผูกพันกันตั้งแต่สมัยประถม จนกลายมาเป็นรักแรกของกันและกัน แต่แล้วเมื่ออากาลิต้องย้ายโรงเรียนไปต่างที่ในช่วงขึ้นมัธยมศึกษาตอนต้นทำให้ความสัมพันธ์ของเขาและเธอต้องห่างกัน มีเพียงจดหมายฝ่ายอากาลิที่มักส่งมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทากากิฟังเสมอ โดยที่เขาไม่เคยตอบกลับจดหมายเธอสักครั้ง อันดับที่ 4 Wolf Children ฮานะนักศึกษาสาวได้ตกหลุมรักคนคนหนึ่งตั้งแต่ได้พบหน้า ภายหลังเธอพบว่าเขาดูเหมือนมนุษย์ก็จริง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นมนุษย์หมาป่า แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาเลย พวกเขาย้ายไปอยู่ด้วยกัน และไม่นานทั้งคู่ก็มีลูก พวกเขาตั้งชื่อลูกสาวคนแรกว่ายูกิ ที่แปลว่าหิมะ เพราะเธอลืมตาดูโลกในวันที่หิมะโปรยปลาย และลูกคนที่สองซึ่งเป็นลูกชายของพวกเขาตั้งชื่อว่าอาเมะ ที่แปลว่าฝน เพราะเขาเกิดในวันที่ฝนตก อันดับที่ 3 Anohana เรื่องราวกลุ่มเพื่อนสนิทสมัยเด็ก 6 คนที่สนิทกันมากในวัยเด็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนเติบโตขึ้น และเข้าสู่ชั้นมัธยมปลาย ความสนิทก็ลาเลือนกลายเป็นไม่ได้คุยกันแม้แต่สัญญาที่เคยทำไว้ก็ไม่มีใครจำได้ แต่แล้วเหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นกับเมนมะ เธอได้เสียชีวิตลงไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเธอกลับมาในสภาพของวิญญาณมหาจินตัน ซึ่งมีแต่จินตันคนเดียวที่มองเห็นเธอ แต่ตัวเธอนั้นมีความปรารถนาที่จะให้เพื่อนทุกคนมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง จินตันจึงเริ่มออกตามหาเพื่อนสนิทที่แยกย้ายกันไปแล้ว ให้กลับมาร่วมทางกันอีกครั้ง อันดับที่ 2 Clannad After Story เรื่องราวตอนต่อของ Clannad หลังจากที่โทโมยะเรียนจบออกไป แต่นางิสะยังคงต้องเรียนซ้ำ เพราะปลายเทอมของเธอป่วยเป็นโรคประหลาดทำให้เวลาเรียนของเธอไม่พอ โทโมยะได้ออกหางานทำโดยทำงานเป็นช่างไฟ และเมื่อครบ1 ปี นางิสะก็สามารถเรียนจบได้ ทั้งสองคนจึงแต่งงานกัน อันดับที่ 1 Angel Beats กล่าวถึงโลกหลังความตาย ตัวเอกคือโอโตนาชิ เด็กหนุ่มที่ซึ่งไร้ความทรงจำใดๆ เขาได้มาโผล่ที่โรงเรียนหลังความตายซึ่งอยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ หากใครที่ใช้ชีวิตตามปกติไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรแล้ว จะถูกลบไม่มีทางตาย เพราะเมื่อถูกกระทำปางตายจะรู้สึกเหมือนตาย แต่ไม่ตาย บาดแผลที่เกิดในโลกหลังความตายสักเวลาหนึ่ง บาดแผลก็จะหายไป แต่บาดแผลที่เกิดในช่วงยังที่มีชีวิตอยู่ ก็จะแสดงให้เห็นในโลกหลังความตาย โอโตนาชิได้พบกับยูริ และเธอก็ได้ชวนเข้ากลุ่มชินดะเซคาอิเซนเซน แนวรบโลกหลังความตาย ซึ่งองค์กรนี้มีเธอเป็นหัวหน้าหน่วย และเธอมีจุดหมายก็คือต้องการต่อสู้กับพระเจ้า โดยโรงเรียนนี้จะมีเทพธิดาปกครอง โดยเรียกตัวเองว่าประธานสภานักเรียน ยูริเชื่อว่าคนที่เชื่อฟังคำสั่งของเทพธิดา และใช้ชีวิตอย่างนักเรียนตามปกติก็จะหายไป อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ได้เติมเต็มความฝันในโลกหลังความตายก็จะหายตัวไปเช่นเดียวกัน จบไปแล้วกับ 10 อันดับ ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ